สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำวิธีหาลิ้งค์ไลน์ครับ เพื่อจะส่ง ให้เพื่อนแอดหาเรานะครับ กดไปที่หน้าหลักครับ หน้าหลักแล้วก็ไปที่รูปภาพเราครับ รูปภาพเรา ครับ รูปภาพเราเสร็จแล้วไปที่ตรงนี้ครับ QR code ตรงนี้ครับ QR code นะครับ จะเห็นครับว่าเราจะแชร์ลิงก์หรือจะคัดลอกลิงก์ครับ นี่คือลิ้งค์ไลน์แล้วนะครับ กดคัดลอกครับ กดคัดลอกเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วออกครับ ย้อนกลับแล้วไปวางดูครับ ไปวางส่งให้ใครก็ได้ครับ นี่คือลิ้งค์ไลน์ครับนี่ครับ กดส่งเลยครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ นี่คือลิ้งค์ไลน์ครับ เมื่อเพื่อน กดตรงนี้ครับลิ้งค์ ID ไลน์ครับ กดเข้ามาก็จะกดเพิ่มเพื่อนเราได้อัตโนมัติครับ นี่คือลิ้งค์ ID ไลน์นะครับ นี่คือใครหาไม่เจอทำตามคลิปนี้นะครับ การค้นหาลิ้งค์ ID ไลน์ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ